โอเคครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Mark Remap หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ เดี๋ยววันนี้ พามา ลองจูนน้ำมัน เอ็ม แปดห้า นะครับ ที่เป็นกระแสใน TikTok นะครับ แล้วก็โลกโซเชียลนะครับ ว่าตอนนี้คือ นำมา เติมในรถ หลังถนนนะครับ ก็ ไม่ใช่น้ำมันปั๊มนะครับ เอ็ม แปดห้า ก็เป็น M ก็คือเมทานอลนะครับ แต่ถ้าเป็น อี แปดห้า E ก็เอทานอลนะครับ ผมก็ไม่รู้ลึกเท่าไหร่นะครับ ก็รู้ประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้เราได้ผสมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับ อันนี้ก็เอาโน้ตบุ๊กมานะครับ โน้ตบุ๊กมาไว้ คือมาเพิ่มน้ำมันนะครับ นี่นะครับ สีมันก็จะเป็นออกม่วงอ่อนๆนะครับ เพราะว่า ผมได้ผสมไปแล้วนะครับ ผสมกับ อี แปดห้า นะครับ ในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผม ก็ เอ็ม แปดห้า สีเปล่าๆมันจะเป็นสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้ครับ สี เอ็ม แปดห้า ผมไม่มีให้ดูนะครับ เพราะว่าผมผสมไปหมดแล้วนะ ผมซื้อมาประมาณ สองสาม อาทิตย์เองนะครับ เอามาลองเฉยๆนะครับ เพราะว่ามันลิตรละแพงอยู่นะครับ ลิตรละร้อยห้าสิบถึงร้อยแปดสิบนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดโน้ตบุ๊กแล้วก็ remap เพิ่มน้ำมันไปอีกนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ผมเติมไปแล้วนะครับ แต่ว่า น้ำมันมันบางนะครับ ไอ ตัวเกจตัวนี้นะครับ มัน มันจะบอกค่านะครับ ว่าเราเติมไปแล้ว เอ เอฟ มันบางนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ มันจะมี เอ เอฟ นะครับ เกจก็เป็นของช่างกอหนึ่งแปดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ คือ เอ เอฟ อาร์ นะครับ ส่วนผสมน้ำมันอวกาศนะครับ มันฟ้องว่าบางนะครับ เพราะว่าปกติ ผมจูน อี แปดห้า ไม่ได้เพิ่มไฟล์ไม่ได้จูนใหม่นะครับ อี แปดห้า มันก็อยู่ รอบขับปกติมันก็อยู่ สิบสอง สิบสาม นะครับ แต่ว่าพอผม ผสมไอ้ น้ำมัน เอ็ม แปดห้า เข้าไปนะครับเพื่อนๆ มันปาไป สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด แล้วนะครับ แล้วเราจะลองมาอัดน้ำมันดูนะครับ ว่าจะขับดีหรือเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรา ต่อสาย remap เลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้เปิดไอ้ตารางจูนขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มน้ำมันไปนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดห้า millisec นะครับ แล้วก็จะ เพิ่มเข้าไปเลยนะครับ ประมาณ หนึ่ง สอง สาม น่าจะเพิ่มสามก่อนนะครับ ลองจะลองดูว่าอาการจะดีขึ้นไหมนะครับ เดี๋ยวเพิ่มเสร็จเราก็อัดไฟล์กันเลยนะครับ ตัดไปดูตอนอัดไฟล์เลยครับ ครับตอนนี้เราก็เริ่มอัดไฟแล้วนะครับ ก็ รอประมาณนึงนะครับ เดี๋ยวอัดไฟเสร็จ เดี๋ยวผมไปขับให้ดูนะครับว่าอาการจะประมาณไหน ค่าน้ำมันก็ดีขึ้นมานะครับ แต่ก็ยังบางอยู่และ เอ เอฟ ก็ไม่เนียนนะครับ เดี๋ยวต้องรอจูนใหม่นะครับ ขอบคุณครับ